นี่นะคะ อันนี้มาเดินจงกรมค่ะ อันนี้มาเดินจงกรมนะคะ อันนี้ก็ เพิ่นบอกว่าให้ถ่ายได้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยจ้ะ
ก็ถ่ายรูปไปดู แบก ตัวเล็กแบกใส่ตะกร้าค่ะ
เจตนาต้องติดต่อ ทาง ฮอไว้
อันนี้ก็สืบสานวัฒนธรรมไทยของเฮานะคะ วัดไทยในนอร์เวย์ หรือว่ามีทั่วยุโรปของประเทศไทย ของประเทศยุโรปนะคะ เป็นอเมริกา ออสเตรเลีย เยอรมันนะคะ มีเบิดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เพิ่นก็พาเดินจงกรมนะคะ แบบเมืองไทยบ้านเฮาเลยนะคะ วิวสวยมากกับบรรยากาศสวยๆค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าตี๋มายถ่ายได้นะ ว่าซั่น เอาลงยูทูบว่าซั่น เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ ตี๋มายก็เลยเอาลงยูทูบนะคะ อาจจะเสียงค่อยนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ ไปแล้วนะ นี่นะคะ โอเคค่ะ แล้วเรา ไปดูต่ออีกคลิปหน้านะคะ ไปเดินต่ออีกค่ะ ไปค่ะ อันนี้นะคะก็พากันเดินจงกรมนะคะ ก็คือมีพระสองรูปแล้วก็ แม่ชีค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็จะพากันมาเยอะมาใส่บาตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาจากทุกจังหวัดของประเทศนอร์เวย์นะคะ ค่ะ เราก็ รักษาวัฒนธรรมไทยของเราไว้นะคะ วัดไทยนะคะในนอร์เวย์นะคะ หรือว่าในแถวยุโรปเนี่ย จะมีกันนะคะ ทุกประเทศเลยของยุโรปนะคะ นี่ค่ะ ก็คือ เพิ่นบอกว่าถ่ายได้นะคะ ถ่ายได้ทำคลิปได้ไม่เป็นไรนะคะ จะได้ บอกต่อแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรส่งวัฒนธรรมไทยของเรานะคะ ให้ ชาวไทยนะคะ ได้เห็นได้ชมกันนะคะ โอเคนะคะ เรา เดินไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ไปดูกันในคลิปต่อไปนะคะ
มีชุดเปลี่ยนไหมล่ะ
อันนี้ก็ไปเดินวัดเย็นมากนะคะ เดินจงกรม แล้วก็เสร็จภารกิจแล้วก็สิไปทำวัดเย็นนะคะทำวัดเย็นเสร็จแล้วเพิ่นก็สิพาเวียนเทียนนะคะมื้อนี้ค่ะ ก็เลยขอเพิ่นสัก คลิปหนึ่งนะคะ ให้มันครบ8 นาทีนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ฮ้อนฮ้อนแห้งฮ้อนแห้งหลายค่ะ แล้วก็วิวก็สวยค่ะ โอเคค่ะ
เหยียบไม่ได้เลยเจ็บเจ็บเท้า
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราสิขึ้นไปข้างบนกันนะคะ
บางคนหนีขึ้นไปแล้ว ไป
ถ่ายป้ายนะคะ
โหไว้นานจนหินขึ้นสนิมหมดเลยอะ
ถ่ายป้าย ฮ้อนฮ้อนแห้ง27 องศาค่ะ 27 องศา 27 องศาค่ะ นี่นะคะโอ้ยวิวสวยมากเลย
ก็จะถามว่ากินได้ไหม
อาชนะมารวมหมู่กับป้าอีก
ไปค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามา โอ เคค่ะ เสร็จเราตีใหม่สิไปโลนน้ำจักหน่อยฮ้อนไป ฮ้อนแห้งนะคะ โอ้ยบรรยากาศพี่น้องเลย
วิธีเดินขึ้นสูงไม่ให้เหนื่อยหรือว่าเดินแค่เอาส้นต
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราดูคลิปต่อไปเลยนะคะ